เพื่อนเอ๋ย ลมแรง ยืนให้อยู่ อย่าล้ม เพื่อนเอ๋ย คืนมืด ดวงใจ คือเปลวเทียน เพื่อนเอ๋ยเสียงหมาป่าโหยหวนจงมั่นใจ เพื่อนเอ๋ย เราตื่นแล้วบทเพลงนี้คือพยานเพื่อนไม่มีวันโดดเดี่ยว เพราะเรา คือเพื่อนกัน เพื่อนเอ๋ยเสียงหมาป่าโหยหวนจงมั่นใจ เพื่อนเอ๋ย เราตื่นแล้วบทเพลงนี้คือพยานเพื่อนไม่มีวันโดดเดี่ยว เพราะเรา คือเพื่อนกัน
นักร้องนี่นี่ครับนี่พี่อุ อ่ามาฟังกันเลยครับ รถติดขบวนมันจะติดขบวนยังไงก็ไปถามพี่อุ
บางทีไม่มีไม่มีรถไฟแล้วครับ แต่ว่ามันก็ติด คุณรู้หรือยังว่าทำไม รถจึงติด ผมเก็บไปคิด คิดดูแล้วจึงเข้าใจ อันความจริงนั้นมีขบวนผ่านไป ไม่ว่ารถไฟหรือผ้าป่าสามัคค
ขบวนอะไร อ๋อรถผ้าป่า
ี
แล้วไป
ทุกวันจันทร์
อ่า
วันศุกร์เขาว่ารถติด
คุกยิ่งอยู่ข้างหลัง
ติดทุกวัน
ตลาดหมอชิด เพลินจิตหรือว่าจรัญ
จรัญก็ติดเหรอฮะ
ติดเป็นประจำไม่ว่าวันศุกร์วันจันทร์
โอ้โหติดทุกวันเลย
ติดแม่งทุกวันบางวันทำคลอดกลางถนน
ลำบากจริงๆเนาะ
วันก่อนเข้างานไม่ทันตอกบัตร เจ้านายมันซัด วันนี้ทำไมมาสาย ผมตอบปัดโท ไอ้ควาย ไม่รู้หรือไง ว่ารถมันติดขบวน นั่นจะเฉยทำมึนยืนเซออยู่ได้
จะเฉยเขาจะไปรู้อะไรล่ะฮะ
ศักดินาตัวร้ายทำไมช่างเห็นแก่ตัว ต่อไปนี้ รถติดคุณไม่ต้องกลัวบีบแตรทุกคันให้ทั่ว รวมหัวไล่ศักดินา
อ่าที่พูดผ่านมามันเรื่องอะไรกันแน่ผมยังงง
ครับเมื่อเช้าใครดูข่าวอ่ะมีคลอดบนรถแท็กซี่เมื่อเช้าแถวอนุสาวรีย์ชัยครับ
ฮะ
เราลงขบวนอะไรกันแน่เดี๋ยวบอกด้วยพี่ขุนทอง
อ่าแล้วเป็นรถขบวนอะไรอ่ะ
ไม่รู้ขบวนที่อะไร
วันก่อนเข้างานไม่ทันตอกบัตร เจ้านายมันซัด วันนี้ทำไมมาสาย ผมตอบปัดโท ไอ้ควาย ไม่รู้หรือไง ว่ารถมันติดขบวน นั่นจะเฉยทำมึนยืนเซออยู่ได้ ศักดินาตัวร้ายทำไมช่างเห็นแก่ตัว ต่อไปนี้รถติดคุณไม่ต้องกลัวบีบแตรทุกคันให้ทั่ว รวมหัวไล่ศักดินา ต่อไปนี้รถติดคุณไม่ต้องกลัวบีบแตรทุกคันให้ทั่ว รวมหัวไล่ศักดินา
โอ้โห ปัน
ครับ เฝ้าแต่รอรอการเปลี่ยนแปลงคนเสื้อแดงเตรียมใส่เสื้อดำทั้งชีวิตเราถูกกระทำ
ทั้งชีวิตเราถูกกระทำ
เป็นเวรเป็นกรรมเมื่อไหร่จะตาย
ดำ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 เตรียมใส่เสื้อดำกันทั้งแผ่นดิน ศักดินาน้ำตาหลั่งริน พวกศักดินาน้ำตาหลั่งรินคนทั้งแผ่นดินรอใส่เสื้อดำ
บ่นน้อยใจเมื่อไหร่จะตายสักทีเบื่อคนดีที่กดขี่หัวคน ยิ่งอยู่นานก็ยิ่งยากจน
ยิ่งอยู่นานก็ยิ่งยากจน
เจอแดงเขาบนเมื่อไหร่จะตาย
ดำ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 เตรียมใส่เสื้อดำกันทั้งแผ่นดิน ศักดินาน้ำตาหลั่งริน พวกศักดินาน้ำตาหลั่งรินคนทั้งแผ่นดินรอใส่เสื้อดำ
เที่ยวต่อหาเสื้อดำอยู่ไหน เตรียมไว้เปลี่ยนไทยให้รุ่งเรืองเปลี่ยนแดงเป็นดำกันทั้งเมือง
เปลี่ยนแดงเป็นดำดำกันทั้งเมือง
ป่าเดี๋ยวเสื้อเหลืองก็ต้องมาใส่เสื้อดำ
เฮ้ยเกิดเรื่องอย่างนี้นะจะใส่เสื้อดำเขาก็หาว่าแช่ง
ใส่เสื้อแดงข้อหาว่าล้มเจ้า
เฮ้ยแล้วจะให้ใส่อะไรเนี่ย
ใส่เพชรสิจ๊ะ
บ่นน้อยใจเมื่อไหร่จะตายสักทีเบื่อคนดีที่กดขี่หัวคน ยิ่งอยู่นานก็ยิ่งยากจน
ยิ่งอยู่นานก็ยิ่งยากจน
เจอแดงเขาบนเมื่อไหร่จะตาย
ดำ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 เตรียมใส่เสื้อดำกันทั้งแผ่นดิน ศักดินาน้ำตาหลั่งรินพวกศักดินาน้ำตาหลั่งรินคนทั้งแผ่นดินรอใส่เสื้อดำ
เที่ยวต่อหาเสื้อดำอยู่ไหน เตรียมไว้เปลี่ยนไทยให้รุ่งเรืองเปลี่ยนแดงเป็นดำกันทั้งเมือง
เปลี่ยนแดงเป็นดำดำกันทั้งเมือง
ป่าเดี๋ยวเสื้อเหลืองก็ต้องมาใส่เสื้อดำ
ดำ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 เตรียมใส่เสื้อดำกันทั้งแผ่นดิน ศักดินาน้ำตาหลั่งรินพวกศักดินาน้ำตาหลั่งรินคนทั้งแผ่นดินรอใส่เสื้อดำ ดำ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 เตรียมใส่เสื้อดำกันทั้งแผ่นดิน ศักดินาน้ำตาหลั่งรินพวกศักดินาน้ำตาหลั่งรินคนทั้งแผ่นดินรอใส่เสื้อดำ
ลำดับยังไง
อ่ามัน
ให้ลองร้องจนจบไปแล้วทั้งหมด
มันแยกมันมีกี่แยกเพลงเนี่ย
มันมีแค่นี้มีมี
เมื่อกี้หยุดน้ำ
มันมีกี่แยก
ร้อยกว่าน้ำฝันจะฝันมันมี
น้ำไปนิดนึงเกินเลยเลย
เออเออเออ
สองอัน
เรามีสองแยกเหรอ
มันมีจากบ้านมาสู่แดนไกล
ผมนึกว่าจบแล้วอ่ะเมื่อกี้
ยังไง ร้อยกวางน้ำจะข้ามป่าไปเ
จากนั้นก็เข้า verse แล้วก็โซโล่
อ่าได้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 
แล้วก็เข้า
ตอเตอเตอฝากเสียงเพลง
เนี่ยหลังเนี่ยต้องโซโล่
อ๋อ
แล้วก็ไปย้อนเบิร์ดใหม่เออ
ย้อน verse แรก
เบิร์ดเบิร์ดที่สองดิเออ
verse ที่สองโอเคโอเค
เอาโซโล่ก่อน
โอเค
verse เหรอหรือว่า verse ก่อนโซโล่
ไม่ไม่มันมีสองแยกไงเออก็นั่นแหละเราไปเข้าเบิร์ดสองไงเบิร์ดที่ยังไม่ได้ร้องไง
รู้รู้รู้นั่นแหละ
อ๋อ
ถูกไหมล่ะ
แล้วแล้วคือก็ก็คือแค่ไม่ต้องซ้ำ
แล้วก็มาซ้ำดีอีกทีมาซ้ำเฉพาะดีอีกทีใช่ไหมล่ะ
มาซ้ำ มาซ้ำเอ่อ ก็เราได้รับแรงบันดาลใจจากพี่จิ้นกรรมชนนะครับสำหรับข้อความข้อความที่ให้กำลังใจพวกเราในฐานะของวงดนตรีที่ต้องหลบหลีลี้ภัยจากคณะเผด็จการทหารนะครับทำให้ไม่สามารถอยู่ภายในประเทศไทยได้นะครับก็
ครับ ครับ
ชื่อเพลงว่าผ่านสายลมครับก็ลองมารับฟังกัน
ครับผม
จากบ้านมาสู่แดนไกล เพื่อภารกิจยิ่งใหญ่แห่งมวลประชา เพื่อสร้างชาติไทย จะไม่รอช้า ฝ่าพ้องภัยไปข้างหน้า ท้าทายอธำ ร้อยขวากน้ำจะข้ามฝ่าไป เรียงร้อยใจสู่จุดหมาย เก็บเอาความระทมที่ขุ่นขมภายใน บ่มหัวใจที่ร้าวราน ฝากเสียงเพลงผ่านสายลมไป ผ่านภูเขาลำเนาไพรสู่ใจ เพื่อนเอ๋ยจงอย่าหวั่นไหวอย่าท้อใจเลย แม้จะล้มเพื่อนเอ๋ยลุกขึ้นสู้ใหม่ ฝันเจ้าฝันให้ไกลสุดไกล เดินก้าวไปให้สุดแรง ปลดปล่อยมวลประชาด้วยศรัทธากล้าแกร่ง ดาวสีแดงนำทาง ฝากเสียงเพลงผ่านสายลมไป ผ่านภูเขาลำเนาไพรสู่ใจ เพื่อนเอ๋ยจงอย่าหวั่นไหวอย่าท้อใจเลย แม้จะล้มเพื่อนเอ๋ยลุกขึ้นสู้ใหม่
ก็คงจะฝากพี่น้องที่อยู่ทางบ้าน หรืออยู่ อะไรก็แล้วแต่อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะฮะอยู่ทั่วโลกทั่วไทย ก็ฝากความคิดถึงฝากผ่านเพลงนี้ไปก็แล้วกันนะครับสำหรับช่วงนี้ก็คงจะหมดเวลาแต่เพียงแค่นี้เนาะ